เออต้องกำปาก
สวัสดีครับผมน้าเฉื่อยครับผม
เข้าเย็นแล้ว
ข่าวเศร้าครับ
ตึง ตึงอ่ะ
ก่อนสิเดินทางไปไทยทำ
นักอืม
อืม
เอามันได้
อ่าคลิปให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกันครับผม
เออเนาะใจ
มาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อะไร คนมา
อืม
ได้ขากล้องไหม
มันเสีย
น้ำพริกนะ
ลองซ้ายขาเบิ่งดู
อ๋อแม่ก็
อืม
อืมซื้อมาให้
อืมครับผม
ปากกับลิ้น
ชอบ
นั่งกันหลายคนอยู่ครับไอ้น้องบัสครับผม <laughs> หลานครับผม ครับอ่าที่นี่ผมจะขอนั่งข้างคุณภรรยานะครับผม รับประทานอาหารเช้ากันครับ อ่าพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เรื่องอะใช่
ผัดบรอกโคลี
อร่อยมากเลย
บรอกโคลี
หมูกรอบอ่ะ
อืมหมูกรอบ อร่อยมาก
อืม
มีผลไม้พ่อ
อ่า นี่บักฮุ่งสุกพร้อมครับเนี่ย
หวานเนาะ
อืม
อืมเพราะแต่ได้หน่วยนี่แหละ
ธรรมชาติเนาะ
อืม
มันไม่
อืม
แซ่บครับพี่น้อง
แบบร้าย
ก็มาออกอ่ะ
เจ้าตาย
นี่เนาะ
กรอบพอดีพองามบ่กรอบ
อร่อย
ปลากระเบน
ปลากระเบน
ไปทางข้างนอก
ครับ ครับ
ปลากระเบนทอดอ่ะ
อืมเห็นอะ
กระเบน
อันนี้เป็นแจ่วทางเหนือเพิ่นนะครับนี่
มันตาแดง
คือแจ่วบองบ้านเฮานี่แหละครับผม
มันที่ตาแดง
น้ำพริกตาแดงเฮาบ้านบ้านทางบ้านเพิ่นนี่ครับ ผมกินเบิ่งแล้วแซ่บดี
อ๋อ คล้ายๆอย่างก็อัน อีนั่นที่มันได้หัวฝรั่งอะเนาะที่ว่ากิน
อุ้ยอุ้ยกระเด็น ครับผม
อย่างเดียวกันเลยว่ะ
แซ่บนั่นแหละ
อ๋อ
นะ
ครับคนอีสานไปอยู่เมือง
อีผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ต้องอาหารเกี่ยว
นอก
ว่าว่าว่าเอามัน
กับอาหาร
ไอ้อย่างก็
เย็นตักออกออกไว้ก่อน
ที่ว่า
สาวสาวสวีเดน
สาวสาวสวีเดนนั่นแหละ
เย็น
อืม
กินแซ่บมาลำกินมันเนาะ
เปิดเขาก็พอเนาะ
เพราะว่า มันก็ลงยูทูบเนี่ย
มีหลายคนอยู่
อืมเนาะ
เพิ่นไปอยู่ไกลเพิ่นกินแซ่บ
อืม
เพิ่นหาอาหาร การกินยากอยู่เพิ่น
แต่ถ้าปุ่นเขาก็พอของเขาอีกอะเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันนั่นกะ เขาพอเขา
เขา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 
ถ้าเขาไม่
เขาเงี้ยกันนี่
ของงา
พอ
เขาง่านะครับผม
ของงาทางเหนือ
เขาง่าทางเหนือ
มันถึงช่วง
เหนือแต่แต่
ฤดูหนาวนะ
อืม
นี่ต้องขาดแกงกระด้างเนาะเจอเนาะแกงกระด้าง
ครับ
ล้อม
แกงกระด้างกับยำหนัง
หนังย่าง
แล้ววันนี้อืม
ครับผม
เนาะ
วันนี้มันมืดบ่ต้องมืดเนาะ
พระเจ้านี่ก้าวว่าจะไปไกลปุ๋ยมันไปหนาว
อันนี้ยังไม่หมอก
หนาวแหม่มเข้าไป
เย็น
ดูตื่นห้องมึงไป
คุยกันน้ำคืนตีสาม
ครับ
ตีเสวอตีสองไป
ตีสอง
กว่าจะรับมันก็ตีสามก็เนาะอืม
ตีหนึ่งไป ทางด้านรับบอกเขาเขาอู้มาเดี๋ยวเรื่องนั้น
ครับ
การเมืองเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอู้กัน
อืม
เรื่องว่ายุ่งเทแบบตึกนั่นตีว่าถล่มนั่นแหละ
อืม
อืม
เลยซอยไปหน่อยเดียวเนาะ
เนี่ย มาแล้ว
บัดผอมลงจะหนักนั่นน่ะ
อืม
อืมกินเหล้าหนัก
ตาย
โอ้ยเปิดแก้วเต็ม
อืม เหล้าไปกินหนักนี่
เนี่ยกัน
อาการหนักอ่ะ
แล้วน้ำพริกนี่ลำดีเหรอ
ฟันเนี่ยมันได้ง่ายนะ
อืม
ทำเอา
ผมบอกงานไม่มีมาต้องเอามาพักผ่อนเนาะ
น้ำพริกตาแดง
อืม
เนี่ยมันมีกันเนี่ย
หมอปีใหม่แล้วไหมอ้วนเนี่ย
อืม ต้องให้ผมบอก
อืมน้องดาทำงานหนังคลอง
อืม
อืม
คลองนะ
กินของง่ายนะครับ
เออ
มีใจ เอาหัวเอาเข้าห้องๆเนาะเอาเข้าห้องๆเนาะ
เอาเยอะๆทีละ
หวานที่ร่องสด
หวานนะ
หวานเนาะ
อืม ห้องๆอืมขอลมเย็น เอางาน
เอา
แซ่บหลายเนาะ
ครับ ครับครับ
อาหารพื้นเมือง
นะครับเขาเศร้าครับพี่น้อง สิออกไปถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
ก็ อืมตอนนี้ได้แล้วไปเสีย
สิถ่ายทำให้แบบ
เหลืออันเดียวน่ะ
ออกมาดีๆเลยครับผม
มีทางเลือก
ตอนนี้ไปได้ไม่ตาสุดท้ายก็เลย
สิตั้งใจเฮ็ดใจเย็นๆค่อยๆถ่าย
นี่นะ เออ
มีทางเลือก มีเดียว
กินแบบลูกทุ่งเลยอะ
อืม
อืม
มีบริการพร้อม
อืม
อืม
เนี่ยบริการ
หัวมันขม
เริ่มไหมหน้าตัวน้อยมากเลยนะค่าหลายตัวอืมตัวน้อยๆอ่ะ
หัวมันขม
ตรงไหนตรงหัวมันบ่
อืมหัวนี่
อ๋อ
ขม
ผมอะ
นึกว่ามีดเรามีดเรามันขม
อืม
มีดเราไม่ได้
ก็
หัวมัน
ล้าง
เจ็บอ่ะ
ก็เจอ
อืม
เป็นก้องก็เจ็บ
บัดน้องกดต่างหากนะ
ครับ
ทำงาน
นะ
คือแบบบัตรไปว่า
อืม
อืมซื้อรถดาวตั้งเก้าหมื่นสุดยอดเลยหาเงินเก่ง
พลทหารได้เงินไว้เก็บเงินเก้าหมื่น
ผมมีเงินเก็บ
เก้าหมื่นนะอ่า
อ่าออกจากทหารนะ
แม่เก็บไว้
เก็บสะสมไว้ได้เก้าหมื่น
แม่ แม่
บ้านนั้นมันได้อยู่ใกล้ๆอะถ้ามันเขาได้เก็บเหมือนกันบ้านมันอยู่พุ่นเป็นกระจานอยู่พุ่น
โอ้โห
น้องบ้านอยู่แต่บ้าน
คงแบบจะอยู่บ้านนายป่ะ
มันได้ใจเงินอ่ะ
อยู่
ได้
มันได้
บนดอย
ขึ้น
เงินเดือนหรอก
ขึ้นดอยบอกก็ฮือเด้ เนี่ยได้
มันมีเงินเดือนเป็นไม่เลี้ยง
อืมสงสัยเขาให้ของใส่เขาให้พิเศษมั้ง
มาเดี๋ยวนี้ อืมก็มันขึ้นมันอยู่แต่บนดอยอ่ะ
อยู่บนดอยได้สอจอ
ได้พิเศษอ่ะ
เออ
ไม่เรื่องเต็ม
อืม
ไม่เลี้ยงด้วย
ได้ไปเลี้ยงไง
ถ้าได้ขึ้นบนดอยมันนะนี่
คือ
เดือนต่างหากอ่ะ
เงินเดือนเขาให้เต็มเพราะว่าเขาหักไม่ได้พวกนี้มัน
ภาคได้
กันดารไง
สันดานอ่ะ ได้พิเศษกันนะ
เขาเพิ่งกะเนี่ยเนาะลำบากอะเนาะ
เดี๋ยวเขาจ้าง
เข้าให้มันอยู่
เดินขึ้นไปอะเนาะเมื่อกี้แบบก็
อืม อยู่
คล้าย
มีแต่เขาเนื้อปลา
ๆคล้ายๆมันลำบากไงเขาก็คือพิเศษ
อ๋อมาตัว
ชั่วโมงที่อยู่ได้สบายนี่ไม่ได้ในเงิน
มองนะไม่ขายแต่ธรรมดา
มันสบายมันก็ไม่ได้หรอก
มันเชื่อเนี่ยนะ
เอามาปั่นให้หน่อย
ฮะ
ใส่แล้วดูดูแบบทหารเลย
ครับ
เนี่ยด้วยเนี่ย
อืม อาหารเก่า
ไปเมาแล้วอาละวาดเขาว่าเป็นทหารนะเนี่ย ระวังนะ
เออ
เดี๋ยวเขาเรียกสังกัดมาแล้วบัตรซวยเลยนะ สังกัดทหารน่ะ
อืมใส่ไปเนี่ยคุ้มใส่ค่ะ
หน้าต่าง
นี่การเนี่ย
เดี๋ยวนี้เราตำรวจเนาะ
ได้พันซึกอ่ะ
อืม
น้อง
ได้หมดนะครับ
อืมนี่ไง
นะ พอทหารที่จบมาเข้าขึ้นฟ้าเป็นได้พันซึกหมดอ่ะ
ครับ
เนาะ พันซึกอ่ะ
ใส่เสื้อตำรวจยังยัง ยังมีความผิดเลย
อืม
อืม อย่างนี้
นี่มันจะมีฝาเหรอมัน
ตักไป
มีสักอย่างอะ
ชื่อเหรอ อ๋อเป็นหยัง
มันลายทหารมาได้เป็นอย่างนี้ซื้อมาใส่
เหมือนเขาซื้อมาใส่เองอ่ะ มันมีขายอยู่ มันจะมีรายชื่อเหรอ มันเสื้อทหารธรรมดาเนี่ย เรามีขายแล้วเนาะ มัน
ถ้า
หน้าขายนี่
มาขาย
ถ้าเสื้อทหารแต้มจะมีจื่อปักเนาะ
มีอ่ะ
มันจะเป็นของแต้ม
มีนี่หมดอ่ะอืม
เขาโชว์สังกัด
อืม
ค่าย
นี่ซื้อ
นี่มันเป็นอันนี้
ที่ไหนก็มีขาย พอลุงทองใส่
อืมกับข้าวเช้าอร่อยเนาะ
อืม เขาใส่เสื้อทหารอ่ะ
หมดแล้วอ่ะนั่น
เนี่ยผมนั่งเนาะ นะฮะ
ขายอ่ะทำนั่น
ไปเรื่อยๆครับ
อืม
แล้วเขาจะ
ตั้งเวลาละ
ไปเรื่อย
ขายเป็นกิน จังเลยอ่ะ
ตั้งต้องให้ดี นี่แม่เออควบคุมก่อนนังดาว
หืม
เนาะต้อง
แซ่บหลายครับผัดมักโคลี
แต่มันลำอดบ่ได้เขาหนึ่ง
ตรงรวงน้ำห่อนยังน้อยนะครับมันจะได้พอแข็ง มันจะมันจะบักผิว
อืม
ผิวสารเคมีเพิ่น
นี่นะ นี่ต้องหลง
อืม
มันคือบอก
ทุกผักทุกวันนี้ถ้าเป็นไปได้อันไหนแข็งๆลวกไว้ก่อนเลย
มันจะบ่
อืม จัง
มันเคี้ยวง่าย
เป็นโทรศัพท์เนาะ
อืม
อืมมาได้ละ
โทรไปกันสิ
เออ ก่อนนะ
ลมหนาวอ่ะ วันนี้ตึงมันมีแดดอะบนมานะ
มันหนาว มันจะเย็นอ่ะ จะมีขาวมันจะหนาวมันจะหนาวลงอากาศ
หัวหน้าก่อนโทรมา อืม
หัวล่าง
เจ้าก็อูเนาะ
ได้โทรมาเหมือนกันเนี่ย
ทำงาน
สองรอบแล้วนะวันนี้
นะ โทรไปถามได้ป่าให้กินยังยังไง
อ๋อ
อืมนี่แหละ
เรียบร้อยแล้ว <laughs> กินเรียบร้อยแล้ว อืม
ก่อน
ว่าน้ำมันลง
ไม่มีอะไร
ลายเลยละ
อืมเดี๋ยวมองนะ ฮัลโหลโต๊ะซัง โต๊ะซัง ปลาเนี่ยไม่โต๊ะซังมาจากญี่ปุ่นน่ะโซโนมากะถ้าไปดู ตอนอร่อยตอนนี้ทอดนิดหน่อยนะก็อร่อยนะ ทอดทอด
เดี๋ยววันนี้
ทอดทอดไม่ใช่พ่อพ่อไม่ใช่กินทอด
เจ็บกราม
ทอดนะ
โล เลยผักกามจะใหญ่
ทอดน้ำมัน
อ๋อ
พอพี่
เออทอดก็อร่อยนะ อืม
เวลา
โทร คิดตูดาเกะมันไม่มีอะไรหรอก ได้ใช่บุคุยตอนนี้กินข้าวอยู่นะ
กินข้าวเช้ากัน
อ๋อได้จ้ะฮานาสึ
ฝากหน่อยอย่ามีกิ๊กนะ
มาแต่นะให้ให้ตอนนี้กินข้าวนะให้ให้ให้
<laughs> ห้ามมีกิ๊กห้าม ห้ามมีกิ๊กห้ามมีกิ๊ก
ให้
<laughs>
อืม
ทำงาน อยู่ทำงาน
ไม่เหรออ้วนอืม
หนูกินละอ้วนอ้วนอ่ะ
อืมไม่ได้
ฮะ
อ้วน
บอก
<laughs>
อืม
ทำงานอุ้มเงินเลย
อืม
หัวหน้าอยู่กับตาจู เอาย่างก็ได้ดิบก็ได้ทอดก็ได้
อืม
โอ้
ย่างให้อย่านวมนะให้นุ่มเนาะให้ย่างไปอ่อนเนาะ
อืมย่างไปอ่อน สองแพ็คกันหรอ
แล้วพี่อากิระทำร้านอาหารญี่ปุ่นเหรอครับ
บริษัทเกาหลี
อืม
พ่อ
ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารอาหารใช่ไหม
เนี่ยเรียกว่าเชฟอะ
อืม
นุยอะ แกแล้ว ไปอยู่บริษัทแล้วเราได้หลายเดือนแล้วเราอยากทำงานนะ
ครับ
เพราะว่า แต่ก่อนแกอยู่กรุงเทพนี่แหละ
ทำงาน
บริษัทนะ แล้วตอนนี้เวียดนามเขาเปิดใหม่
อืมแขน ครับ
เขาเปิดบริษัทใหม่สาขา
สาขา อืม
แล้วเขาก็ส่งน้องกินไหลไปอยู่ปุ่นไง สองคนกันนะญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
อยู่ประเทศเวียดนามนะ
ครับ เพราะผมส่งเงิน ไลน์ไปหาเพื่อนบ่อยอยู่
เออเพราะว่าโอ้ย เตยไลน์อิงด้วยเหรอมีกะอย่า
ผมส่งไลน์ไปประจำ
ใช่หรือเปล่าเนี่ยว่ะเออแม่นเล่าเตยก็มีไลน์นั่นนะตอนนี้นะอ๋อ
ผมส่งให้เพื่อนแบบทุกวัน
เหรอ
อืม ส่งการ์ตูนมั่งน่ารักมั่งภาพอะไรดีๆไปให้เพื่อนดู
เออ
ภาพผมมั่งอะไรมั่งนะ
แลกเปลี่ยนกันนะแกก็ส่งมาเหมือนกัน
ส่งเอา
แก้ว
ถ่ายรูปถ่ายส่งมาเลย
อืม
ถ่ายรูปเวลาแกไปเดินอย่างก็ถ่ายมา
อืม
ดูทีละมา
ไม่ทิ้งเพื่อนหรอพี่ ไม่ให้เพื่อนเหงาหรอ
อยู
ติดต่อเพื่อนอ่ยู่
เวียดนามนี่จะภาษาก็บอกให้คนเรื่องนะ หลานส่งหนังสือเวียดนามเรื่องภาษามาให้ แปลเนี่ย
ต้องอู้ภาษาอังกฤษเลยเนาะ
แล้วค่าอาหารการกินแพงไหม
เขากินเองกะ ที่เราแพงกว่าไทยว่ะ ค่าอาหาร
แตงกวา
หัวแป้งเหรอ
มันก็บักกี่บาทแหละมันก็ราคาคือๆกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็
บางอย่างอืมเสียงใครคะ
อืม
มาดาวแดง
เสียงใคร
แดง
อ๋อ
หนูแดง
หนูแดงมากินข้าว
เดี๋ยว
พี่ดาว
ไม่มีด้านเนาะ
เนี่ยจานผัดแบ่งไว้ในครึ่งเนื้อมาแทน
เดี๋ยวไปเอามา
นะ
ได้บนน้ำแบบ
ไม่เป็นยังอ่ะ
เออเอามา
น้องอย่าเพิ่งอิ่ม
บัตรเหนียวมาใหม่ก็ได้ถ้วยอ่ะ
โหร้านนี้หนาวขนาดหนักเลยเหรอ
ทางนี้จ้ะแดงแดงทางนี้
เลี้ยงหนังก็
เดี๋ยวคุณไปเอาได้ได้นะ
เดี๋ยวแม่ไปเอากับข้าวให้มานั่งทางนี้
ฮะ
มาตั้งกล้องตั้งเครื่อง
ไหน
เลี้ยงตัวบัตร
เนี่ย
กล้องถ่ายน่ะ
มาเตยถ่าย
เตยถ่ายน่ะนะนะ
ก็เหนียวอ่ะไปเนี่ย
เนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย ตัวเอาเข้าอย่างข้าวเจ้าวะ
อืม
แม่เข้ามางาน
เดี๋ยวข้าวเจ้า
อืมผ่ามักโคลี่แล้ว แบ่งไว้แล้วเนี่ย
กินแบบลูกทุ่งอ่ะ น้ำพริกเนาะ
เอาข้าวเจ้ามึง
ในแกงกระด้างเธอ
มีไปไหม
ไม่ได้ไปจ้ะ
อืม
คุยว่าแม่มันหนาวอ่ะเจ้า
นี่ป่านี่อะไรวะ
อืม
เนี่ยลูกกันเนี่ยเอาความ
มันหนาวอ่ะ
อืม
เขากองแล้วเนาะ
เข้าเข้ากล้องอะไรอ่ะ
นี่เหรอกิน
เนี่ยเนี่ย
อยากกินข้าวนุ่งงาอ่ะ
อ๋อข้าวนุ่งงากะเออกัน
เอา เอา
หนังนะ
อิ่มอ่ะ
พัดบรอกโคลีนะเตยพัดบรอกโคลี
ทางนี้ทางนี้ เออ
เอา
อืม
จ้า
ก็ได้มากินได้ไหน
อ๋อ
ระหว่าง
มืออะ
ลวก
จุนตั้ง แล้วลุงจุนเลย
นอนมกอยู่
วันนั้นด้านนอนตีหนึ่งตีเกือบตีสองคืน เมากัน
มีครูอู้ไงก็เลย ใจน้องให้ยำมาเมาด้วยแต่ว่า
เออ
โอ้ยฉันหลับไปเข้านอนเลย
โอ้แต่คืนเขาก็นี่เนาะ เออหน้าที่เขา หน้าเขาโอ้กันในแต่ไฟเนาะนี่เข้าไปนอนก่อน
อืม เมื่อคืนน้ำมาถึงกี่โมงเหรอเออน้องเข้าไปนอนกี่โมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมงไป
ห้าทุ่ม
สิบโมงไปห้าสิบเอ็ดโมงมัน
เออถ้าเลิกกินห้าทุ่มเนาะ
เข้าไปใน
แข็ง มันเหนียวอ่ะ
ขันนะ ปั้นเนี่ย ขันนะผม
หนังกันอยู่สองคนเนี่ย
ปลาทูเนี่ยใส่
เออบอกว่าถามมาคำมาหาอุ้ยนะ
หายแล้ว
จำได้อ่ะ
เออ
บอกให้อู้อุ้ย
เอาใส่กินเนี่ยเด้อปลาทูนี่บัดเอาใส่กินจะได้
เออโอเค จำได้
ลองกินบวมบวม
หนาวอยู่เด้อพี่น้องยังเศร้า
กินบวมบวม
อากาศเย็นอยู่
ปลาทูนะใส่กินเนี่ย
หนาวอยู่
เมื่อกี้เจอไปนะซื้อของผีให้อุ้ยฟัง
บ่แม่นว่าบ่หนาว
ของผี
ไป
อยากรอเลยทนเอา
มุกไป เมื่อไปกาแต่น้อง ซื้อถุงข้าวมาอุ้ย ถุงข้าวหนาวอ่ะ
ไปเธอไป
เตรียมมองเลยไปอย่างนั้นเหรอไปอ่ะ
ไปก็เอาขันไปซอยผมมาก่อนก็ได้เนาะ
อากาศ อืมไม่ถามไม่ได้เออน่ะไป
ไข่เอาปลาไปไปที่
นั่นที่จะตื่นนั่นที่บังคับหลุด นั่นที่เป็นอันนั่น
น้ำ
ตัวประดับ
บริการ
ตัวประดับ ผมคุยกับพีทมาแล้วว่าขับรถมาน่ะบอกว่าแม่ยังไงปีนี้ก็ต้องพาไปทำผมเหมือนเดิมอีก
เนี่ยน้ำ
ลูกปีอะนะ
ขันยายน้อยซอยเดี๋ยวว่า
ลูกปีจังเตอะ
ไม่เคยขาดดอก
อยากซอย
ผมว่าถ้า
เข้าใจ
ไม่ใช่หรอกแกไม่ไปหรอกวันนี้ปีนี้แกไม่ไปหรอก
ขาด
มาซอยก็ดัดอย่างนั้นล่ะสอง
ไปสับผม
บอกว่า
ต้องให้
อย่าง
เชื่อผมอะว่าต้อง
แม่รัด
ซอยเอา
ไปไปจริงๆเลย
หนังมีสองอย่างเนี่ย
ว่ามันต้องให้มันได้รังรัดผมยาเนาะ
มาดันแล้วพอเขาเรียกเนี่ยบ้านยายติ๊บนั่นก็ ยายน้อยสองน้อยมาตัว
สับเอาเอาเหรอ สับเอา
ไม่แม่ไปซอยอย่างยายน้อยหรอ
อืมสับเอา
ขอชิมดู
ไทยรูปอย่างเดียวให้ก็
แดงมาแมวเนาะแดง
มันละไม่นะครับ
กำ
แดงมาแมวแดงมันจะนัก
หลานทำมาให้ครับ
ต้องสุก
ลุกเหรอมันจะนั่งกันเด้
เออ
มะละกอสุก
หน่วยนักเนาะ
บ้าปุ๋ยใส่อ่ะ
ใส่ปุ๋ยอ่ะ
บ้านปุ๋ยใส่เนาะ
ได้
อืม
อาหารเนาะ
หวาน
เติมได้อาหาร
นั่นก็ใส่อ่ะ
อืม
ฮะ
อืมไอ้เขาเนาะ
โอ้
สุกมันจะหวานก็อันนี้
แนวบ้านโต
เออต้องใส่แล้วยีนมันน้ำ
บากุเตะเตะ
อร่อย
บดี
ไหน
ยีนมันบดี
เนี่ยพี่น้องสามชิ้นแล้ว
นี่ขัน
อืม
อืม
โอ้
หลานถูกใจ
อ่ะกินกินข้าวนะ
ดูบอกเขาเองเลยอืมกินไปเลยอ่ะ
นะ ข้าวก็กินเอากินเอาอยู่
เวลาออกไป เวลาออกไป
นะไปกัน
เวลาออกไป
ดาลูกหันลูก
คนละอย่าง
เกี่ยวข้าว
อืม
คนนี้
แซ่บหลายพี่น้อง
เก็บของเขา
ไม่ถอนออก เกี่ยวเข้าบน
หมอปวด
เกี่ยวแห้งเหมือนกันแห้ง ขันลูกขัน
โอ้เจ็บกลางเว้ย เกลือหน่อย
บัดเดี๋ยวก็
พัก
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ อาบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปถ่ายรูปด้วยกัน
ใส่ชุดนี้
ไปไป
จะไปทำคลิปให้พี่น้องได้ดูใหม่เพราะคลิปนั้นถ่ายทำไม่ดีออกมาไม่สวย
น้ำมีบ้านอ่ะ อืมถ้าถ้าถ้ากลัวมันตักไปแล้วถ้านั่น
ครับบริเวณบ้านครับผมพี่น้อง พี่ดาครับผมยืนอยู่นี่
จ้า ต้องมาหาแม่แม่
เออ
ขาตั้งกล้อง
หลอดจากนั้นไก่
เดี๋ยวจะให้หลานไปช่วยนะครับผมไปช่วยแบกขากล้องครับผม <laughs> พี่สีโพนะพี่สีโพนะ
โอ้โห
นี่ครับพี่สีครับพี่สาวครับที่ไปอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพครับผม
โอ้โห มันใจไอโฟนกันเนาะ
<laughs>
น่าเต็มจีธรรมดาไอโฟนกันนะ
กล้อง iPhone มันชัดครับผม
หมดธรรมดาเลย
พี่น้องเจอกันครับผมมีความสุขมากๆครับผม
บ่คนเหลือสิเลย
มีอาหารการกินครับ
ฮะ
บ่คนเหลือ เออกินพักหน่อย
ปวดคอ
ค่อยหน้ามันเจ็บต้องเมื่อคืนนี่เหรอ
โอ้
ปวดไหล่แก้วมีคือกลางมาเลย
คลิปนี้ก็เชียร์ไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับ
หมอนนะ
ยายานะ
ผม สิจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ
เออลืมบอก